ค่ะนี่ก็เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะตัดไปลวกกินกับน้ำพริกปลาทูนะคะ แต่เขาก็จะออกดอกไม่พร้อมกันนะคะ ก็จะมีต้นที่ออกดอกแล้ว แล้วก็ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเอาแต่ต้นที่ออกดอกแล้วนะคะ ดอกพอตัดได้นะคะ มีไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเลือกตัดเอาแต่ต้นที่ออกดอกอ่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะผักกวางตุ้งที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ ดอกก็กำลังอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกระเจี๊ยบกันต่อนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบก็พอตัดได้แล้วนะคะ อาจจะไม่เยอะเนาะก็ต้องทยอยตัดอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเก็บมะเขือลูกนี้ไปด้วยเนาะเพราะว่าปล่อยไว้ก็จะแก่ทิ้งนะคะ ลูกนี้ก็ไม่ได้เก็บนะคะ ก็แก่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบที่ไม่ได้เก็บนะคะ ลูกนี้ก็น่าจะแก่แล้วนะคะ แต่ก็ยังบีบลงอยู่เนาะ อันนี้ก็ต้นเสมอหัวพอดีนะคะ ประมาณ 150 เซนเนาะ อันนี้ยังบีบลงอยู่นะคะ อันนี้ก็เอาไว้อีก 1 วัน อันนี้ก็เก็บได้นะคะ แล้วก็ติดลูกเล็กๆ แล้วก็ติดลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็กำลังออกดอกเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เก็บผักเล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในสวนเนาะ วันนี้ก็เก็บเพียงเท่านี้นะคะ ก็เมนูกินกับน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะ ผักกวางตุ้งดอกนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะที่ตัดวันนี้เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่ส่งมอบมาให้สวนน้อยร้อยเรื่องปลูกเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ